สวัสดีครับ ผมนายชวานนท์ ไวยทนนะครับ รหัสนักศึกษา 1650901208 นะครับ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ อันนี้เริ่มที่เลือกไปที่ flowchart นะครับ แล้วก็ไปเอามอเตอร์นะครับ ใช้ DC มอเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ทรานซิสเตอร์ครับ ใช้ PNP 2 ตัวนะครับ แล้วก็ NPN 2 ตัวครับ PNP ทั้ง 2 ตัวนี้ผมใช้โมเดล BD 140 ครับ ตัวนี้ก็ BD 140 เหมือนกันนะครับ ส่วน NPN 2 ตัวผมจะใช้เป็น BD 139 นะครับ ครับ BD 139 โอเคครับ แล้วก็ไปที่ Logic Gate นะครับ ใช้ตัวนี้ 4 ตัวเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ใช้ อินเวอร์เตอร์ 2 ตัวนะครับ วางตรงนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ไปที่ power supply นะครับ เอาสายกาวนะครับ มาต่อตรงนี้ 2 สายนะครับ แล้วก็เชื่อมสายกาวเลยครับ แล้วก็เอาไฟเข้านะครับ ใช้ตัวนี้ครับ เชื่อมมาเลยนะ ตอนนี้ผมจะใช้ไฟอยู่ที่ 200 โวลต์ครับ โอเคครับ แล้วก็มาเชื่อมสายเลยครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ สองฝั่ง ก็อันนี้ต่อให้ครบวงจรนะครับ ครับแล้วก็เชื่อมมาตรงนี้เลย อันนี้ก็น่าจะครบวงจรแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราจะไปเอา Input เข้ามา 3 ตัวนะครับ ครับมาตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็เชื่อมสายเลยครับ แล้วก็เอา ไฟจาก ขานี้นะครับ มาลง ตรงนี้เหมือนกันด้วยนะครับ เท่านี้ครับก็จะครบวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองรันดูนะครับ ว่ามอเตอร์จะหมุนไปตามเข็มนาฬิกาหรือเปล่านะครับ นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ